สวัสดีครับเพื่อนๆ หายกันไปหลายวันนะครับ ก็คิดถึงเพื่อนๆทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็ด้วยภารกิจนะครับเหมือนเดิมก็เลยหายไปนะครับ ก็วันนี้มาอัพคลิปให้เพื่อนๆเพิ่มนะครับ เป็นหลักสิบบนนะครับ ของบาย Khitlenlen นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ บาย Khitlenlen นะครับ ก็ชอบคิดสูตรครับ คิดไปเรื่อยครับ มีเวลาอย่างที่ได้คุยกับเพื่อนๆไว้นะครับ ว่าบาย Khitlenlen คิดอะไรได้ก็ขออนุญาตมาแบ่งปันเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ สูตรไหนเดินดีก็เพื่อนๆก็นำไปใช้เลยนะครับ สูตรไหนที่ไม่เดินเพื่อนๆก็ดูดูใจไว้ก่อนนะครับ ไปทำเป็นเลขปักหลักนะครับ ถ้าสูตรไหนเดินก็บาย Khitlenlen ก็จะมา เฉลยสูตรนะครับในงวดถัดไปนะครับ สำหรับสิบบนในงวดนี้นะครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกก็ถือว่าเป็นสูตรทดลองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดเห็นครั้งที่สองแล้วก็ให้นำไปใช้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านนะครับนำไปใช้ได้นะครับ บาย Khitlenlen ก็ขอกลั่นสูตรมาเรื่อยๆนะครับ มีสูตรดีๆก็จะขอมาแบ่งปันเป็นแนวทางไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะลงในในหลักแต่ละหลักหลายสูตรหน่อยนะครับ ก็สำหรับหลายๆท่านถ้าชอบในสูตรไหนก็จะได้นำไปใช้นะครับ ก็ในสูตรนี้นะครับ ในงวดนี้นะครับ ขออนุญาตไม่ลงหลายสูตรนะครับ ก็ลงแค่เฉพาะแค่นี้ก่อนนะครับสิบบนนะครับตัวนี้นะครับเดินดีตอนนี้อยู่ที่แปดงวดนะครับ เป็นเลขสามตัวมาตัวนะครับอ่ะบาย Khitlenlen ลอกไว้ให้แล้วเอาเลยนะครับ วงไว้เลยนะครับ งวดนี้นะครับได้สี่นะครับก็จะเป็นสี่ ห้า สามนะครับ นะครับเข้า นะครับที่สามนะครับ หลักสิบนะครับ ถัดมานะครับงวดถัดมาได้ผลคำนวณศูนย์นะครับ ได้ผลคำนวณศูนย์นะครับ ก็เป็นศูนย์ หนึ่ง เก้านะครับ งวดนี้เข้าที่ศูนย์นะครับ เข้าที่ศูนย์นะครับ ถัดมานะครับได้แปดนะครับ ผลคำนวณนะครับได้แปด นะครับ ก็ได้เป็น แปด เก้า เจ็ดนะครับ ก็ เข้าที่แปดนะครับ นะครับ ถัดมานะครับ ผลคำนวณได้หกนะครับ ก็เป็นหก เจ็ด ห้านะครับ ก็เข้าที่ห้านะครับ หลักสิบ สูตรนี้สูตรหลักสิบนะครับ มันก็จะ วงแค่หลักสิบพอนะครับ หลักอื่นไม่วงนะครับ ถัดมานะครับ ได้ศูนย์นะครับ ก็ได้ค่าคำนวณนะครับ เทียบมาก็เป็นศูนย์ หนึ่ง เก้านะครับ ก็เข้าที่ศูนย์นะครับ เข้าที่ศูนย์หลักสิบ งวดถัดมานะครับ ก็ได้สี่นะครับ ก็เป็นสี่ ห้า สามนะครับ เข้าที่สี่นะครับ นะครับ งวดถัดมานะครับ ได้สองนะครับ ก็คำนวณได้สอง สาม หนึ่งนะครับ ก็เข้าที่สามนะครับ งวดที่แล้วนะครับที่ออกสามแปดสามนะครับเลขเดิมสามแปดแปดสามนะครับก็เลขคำนวณได้แปดนะครับก็เป็นแปดเก้าเจ็ดนะครับ อย่าลืมนะครับสูตรไหนเดินก็นำไปใช้ครับสูตรไหนไม่เดินก็เอาไปทำเลขปักหลักนะครับไปเรื่อยๆนะครับ เป็นเลขปักหลักห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวก็แล้วแต่สะดวกท่านนะครับอย่าไปทิ้งนะครับสูตรให้เก็บไว้ไปเรื่อยๆนะครับไว้ทำเลขปักหลักนะครับนี่ก็เดินมาแล้วนะครับอ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับแปดงวดนะครับที่เดินนะครับ แปดงวดที่เดินใน ของหลักสิบของสูตรนี้นะครับของสูตรนี้ก็เดินมาแปดงวด ก็ By Khitlenlen ส่วนใหญ่จะลงเป็นลักษณะของ ลวดนะครับถ้ามันมีสูตรที่ขยับไปก่อนหน้านี้ผิดนะครับก็จะไม่ไม่นับนะครับจะนับเฉพาะสูตรที่มันเดินรวดอย่างเดียวนะครับ ไม่มีข้ามนะครับผิดแล้วก็ข้ามไม่เอานะครับ By Khitlenlen จะไม่ใช้วิธีนั้นนะครับ งวดที่ถึงมานี่นะครับงวดปัจจุบันนะครับ งวดปัจจุบันที่คำนวณได้นะครับก็คือนะครับอขอเปลี่ยนปากกาก่อนครับ งวดปัจจุบันนะครับ งวดปัจจุบันคำนวณได้ก็คือสองนะครับ สองนะครับก็จะได้เป็นนะครับ สองนะครับยกมาเลยครับสองเพิ่มแต้มไปหนึ่งแต้มครับเป็นสาม นะครับ สองลดแต้มไปหนึ่งแต้มนะครับอันนี้แปดลดแต้มไปหนึ่งแต้มก็เป็นหนึ่งครับ ผลเป็นยังไงนะครับงวดที่จะถึงนี้นะครับก็ By Khitlenlen ก็รอครับเหมือนเดิมนะครับ ก็รอดูว่าผลจะออกมาเป็นเช่นไรนะครับ อ่ะรอนะครับ ขอเขียนรอตรงนี้แทนแล้วกันนะครับ สำหรับสูตรหลักสิบบนนะครับ By Khitlenlen นะครับงวดนี้นะครับงวดนี้ By Khitlenlen อาจจะมีเวลาน้อยนะครับเพราะว่าติดภารกิจค่อนข้างจะหนักพอสมควรนะครับก็จะมีเวลามาพบกับเพื่อนๆน้อยนิดนึงนะครับ ก็ยังไงก็ขออนุญาตเพื่อนๆนะครับ มีเวลาก็เพื่อนๆลองไปฝึกทบทวนหัดทำสูตรเก่าๆนะครับที่ลงไว้นะครับสำหรับหลักสิบบนนะครับ By Khitlenlen ก็ขออนุญาตนำเสนอแนวทางไว้นะครับถ้าสูตรนี้เดินนะครับงวดหน้าเรามาดูเฉลยสูตรกันครับ By Khitlenlen ไม่มีมั่วครับทุกอย่างมีที่มาหมดนะครับเช่นเดิมขอบพระคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับผมครับ